เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรม ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่นะวันนี้เข้ามากราบสักการะสรีระสังขารของพระอาจารย์ ซึ่งที่วัดถ้ำกรวยคือท่านได้มรณภาพลงไปนะ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในชุมชนบ้านของ โยมป้าไหม ซึ่งเป็นน้าของโยมน้องของโยมแม่สายันน้าสายันนะ มาตรงนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นบริเวณด้านด้านหน้าศาลานู่นนะ ศพศพอยู่ตรงศาลานู่นนะ ทีนี้ก็มีพระอยู่จำพรรษาอยู่รูปเดียวนะ เป็นพระนักพัฒนานักคิดประดิษฐ์ อันนี้เป็นหน้าผาเฉยๆแต่ท่านมาอยู่ที่นี่จำพรรษาอยู่นี่ก็มาสร้าง น้ำ เป็น ทำตรงนี้ให้เป็นเป็นน้ำตก <laughs> เป็นน้ำตกลงมาได้นะ จนโดยใช้ ปั๊มน้ำ ขึ้นไปบนนู้น ปั๊มน้ำพลังแสงอาทิตย์แล้วก็ปล่อยลงมาข้างล่าง เดี๋ยวตอนนี้ปิดอยู่เดี๋ยวเรากำลังจะเปิด เดี๋ยวรอดูสักครู่หนึ่ง ครับตอนนี้เปิดน้ำแล้วเปิดน้ำข้างบนนู้นน้ำจะไหลเข้ามาเป็นน้ำตกสวยงามครับ ตรงนี้ก็มีบ่อปลา
เสียงขึ้น
แล้วก็มีปลาเขาเรียกปลาอะไรที่สำหรับ
ตอดปลาตอด
ปลาตอด
ปลาตอดเท้า
สำหรับสำหรับให้มา
ปวดเมื่อยอ่ะ
เอ่อเนี่ยบำบัดเท้าแก้ปวดเมื่อยได้ให้ปลาจะตอดเท้านะ
กินหรอ
ทีนี้ญาติโยมเอาเท้าลงไปแช่ในน้ำ
น้ำเยอะ เยอะเยอะเย็นไหมโอ้ปวดแข้งปวดขาหอยหายนะ
ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนาะ นะ ปลาปลาจะมาตอดที่เท้าจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับจักรจีจักรจีนะ
โอ้มาเล่มขี้ไข่ให้เรามาใหญ่นะ มาใหญ่เลยได้นานๆได้กินไง
จักรจีจักรจี
มันเลี้ยงหรือปลามันเอามาเองเนี่ย
ครับ
มันซื้อมาได้ตัวละสามบาท มันเข้าปากกินขี้ไข่อะ ขี้ไข่
ครับ
เรา
ตอนนี้ปลานี่จะได้ช่วย บำบัดเราได้นะบำบัด
น้ำเยอะหน่อย
บำบัดเท้าบำบัดแข้งบำบัดขา
เอา
ข้างบนโน้นก็น้ำกำลังไหลลงมาเมื่อกี้กำลังเปิด
เราไม่เท่านั้นหรอไหมเรียบหาไหม
เปิดแล้วก็ ไหลลงมาน้ำตกลงมาได้ยินเสียงน้ำตกโชกๆเลยนะครับ ทีนี้น้ำไหลลงมาเยอะแล้ว
แต่แต่ว่าแต่ว่า
พอใหม่ๆเปิดมาก็จะไหลน้อยนะทีนี้ก็เริ่มไหลมาเรื่อยๆดูแล้วเป็น เหมือนน้ำตกธรรมชาติแต่จริงแล้วเป็นน้ำตกจำลองขึ้นมานะสวยงามเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าวัดที่มีอยู่ใกล้ๆหน้าผาทำลักษณะนี้ก็ดีเนาะ วัดไหนที่มีหน้าผาสวยงามก็
แข่งกันได้
สามารถทำลักษณะนี้ได้
ใหญ่เลยค่ะ
ก็ตอนนี้ ข้างบนนู้นเดินขึ้นไปได้นะแต่เบแต่คงไม่ขึ้นไปเพราะว่า ขึ้นไป บันไดหลายขั้นอยู่ <laughs> ขึ้นไปบนนู้นจะมองลงมาข้างล่างก็จะเห็นด้านเป็นด้านล่างสวยงาม แต่เราจะมองจากข้างล่างขึ้นไป จะเห็นเป็นธรรมชาติที่สวยงามเหมือนเหมือนกัน แต่คนละมุมมอง น้ำตกไหลลงมาโน้สวยเลยเนาะสวยเลย ต้นไม้นี้นี่กำลังทำใหม่อยู่นะทำไม่นาน น่าจะทำได้ไม่ ไม่กี่เดือนนี่แหละ <laughs> ทราบจากทราบจากญาติโยมที่นี่นะเพราะถ้าท่านเพิ่งมาจำพรรษาอยู่นี่ได้ ประมาณสองเดือนกว่าๆมันอยู่จำพรรษาพบก็ทำเลยเนื่องจากว่า เจ้าวาดองค์เดิมนั้นมรณภาพลงไป มรณภาพไปที่เราขึ้นไป กราบเมื่อสักครู่นี้เนาะนั่นคือเพิ่งมรณภาพไปก็ ก็ท่านก็เลยนิมนต์พระอาจารย์ รูปนี้มาอยู่ที่นี่นะแต่ตอนนี้ยังไม่พบ ทราบว่ากำลังเดินขึ้นไปสำรวจบริเวณบนถ้ำนู่นนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ลงมาก็จะได้พบกันเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่พบ เดี๋ยวลองรอรอดูก่อนว่าจะลงมาทันเวลาคณะเราเดินทาง มานี่หรือไม่นะถ้าลงมาทันก็ก็จะได้ เห็นหน้าเห็นตาท่านแล้วก็ได้สนทนากับท่านเนาะ นี่เป็นแนวคิดที่ดีนะแนวคิดที่ดีสามารถทำแบบนี้ได้ ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่สามารถดึงดูดคณะศรัทธาสาธุชนเข้ามา
ปลาตรงนั้น
ภายในวัดได้ เนื่องจากมีตรงนี้เป็น
ป่าหน้าแอป
เป็นสถานที่ที่ บำบัดได้อย่างดีเลย
ปากมันเนี่ย
ครับคนคนที่
มาแล้วนะมาแล้ว
คนที่เครียดไม่เคยหัวเราะเลยไม่เคยหัวเราะเลยนะถ้ามานั่งให้ปลานั่งให้ปลาตอดขาก็จะรู้สึก มี <laughs> ความสุขขึ้นหัวเราะได้คุยได้ <laughs> ปลามันจะก็จุกจุกจิกเลย ปลาเขาจะทำให้เราเกิดประสาทสัมผัสกระจุกกระจิกได้ จุกจิกจุกจิกจะกระเดียมจะกระจีได้
ขออย่างให้กินมัน
มองไปสวยงามเลยนะน้ำตก น้ำตกแท้น้ำตกเทียมน้ำตกจำลอง ก็สามารถสร้างความสุขให้กับผู้ที่มาพบเห็นได้ ยิ่งช่วงเย็นๆก็จะ กลางคืนก็จะมีเปิดไฟไฟไฟ black light ไฟสปอตไลท์ส่องให้สวยได้กลางคืนอากาศช่วงเย็นก็จะเย็นตรงนี้เย็น ตอนนี้ เวลานี้เวลาช่วงสายๆก็แดดจะส่องตรงนี้ถ้าอีกตอนเย็นๆดวงดวงอาทิตย์ก็จะรับขอบฟ้าด้านหลังหลังถ้ำนู่นนะครับหลังน้ำตกนี่นะ น้ำตกพันล้าน วัดเขาถ้ำกรวย ครับตอนนี้ก็ได้พบกับพระอาจารย์ที่อยู่จำพรรษาที่นี่เนาะเดี๋ยวขอทราบชื่อพระอาจารย์ที่หนึ่งครับนิมนต์ครับ
พระธนพัฒน์ชินวโรครับ
ทินวโรพระนพระธนภาทินวโรอยู่ที่นี่รูปเดียว
ครับอยู่ที่นี่รูปเดียวครับ
รูปเดียวรูปเดียว ก็ จะขอถามเนาะเรื่องน้ำตกนี้ได้มีแนวคิดมายังไงครับถึงจะทำมาได้
อ๋อเราก็ทำแบบ เห็นหน้าผามันมีมันมีทุนอยู่แล้วมันมีหน้าผามีหินอยู่แล้วเราก็
อ๋อ อ๋อ
เสริมเติมไป
เติมเติมคือว่าต่อน้ำ
ครับให้มันเป็นธรรมชาติทำวัดให้มันเป็นแบบธรรมชาติ
อ๋อครับ
เขาสร้างพระใหญ่เราสร้างธรรมชาติ
อืมครับ
ให้เด็กๆให้โยมมาได้พักผ่อน
อ่าครับ
มีปลาตอดมีน้ำตกมีน้ำไหล
อืม ครับ
มันสบายใจดี
ใช่ใช่ครับผมว่าเป็นแนวคิดที่ดีเนาะครับ
ก็เลยว่า ใช่ เพราะว่าลงทุนไปไม่เท่าไหร่หรอกสี่ห้าแสน
แล้วใช้ อ๋อ
เติมนี้ขึ้นไปมีปั๊มใช้โซลาร์เซลล์ครับ
ใช้โซลาร์เซลล์อ๋อครับ
ครับมันก็อยู่ได้นาน
อ๋อครับ
ครับ
ใช้เวลาทำนานไหมครับ
ประมาณสองเดือนครับ
สองเดือนเสร็จแล้วโอ้
สองเดือนเพราะว่ามันมีหินอยู่แล้วหินเป็นพันล้านอยู่แล้วตั้งเป็นภูเขาเป็น
เห็นอยู่แล้วเนาะ ครับ อ๋อผู้ ครับ
background ให้เราอย่างสวยแล้วก็เอาต้นไม้แล้วก็เอาหินในวัดเก็บรอบๆเนี่ยมารวม
ครับ ครับ อ๋อ ครับครับอืม
มันก็
เก็บแล้วรวบรวมพระพระ
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ทำขึ้น
ทำลงมือเองลงมือเอง
มีพระด้วยมีจ้างโยมด้วยครับ
จ้างโยมด้วยอ๋อ
จ้างไว้แสนกว่าบาท
อ๋อโยมช่วย
ค่าแรงแล้วก็ค่าของแล้วแสนสองแสนกว่าบาทแล้วก็มีเครื่องพวกปั๊มน้ำ
อืม ครับ อ๋อปั๊มน้ำเพราะนั้นต้องใช้ซื้อนะซื้อเข้ามา
ครับโซลาร์เซลล์คือทีเดียวจบ
โอ้ อุปกรณ์ก่อสร้างซื้อมาท่อน้ำท่ออะไรนี่นะครับ
ครับ
บางอย่างที่เราทำเองไม่ได้ก็ต้องซื้อเข้ามาใช่โอ้ที่ที่เราคิดเองอะไรก็ทุกอย่างอยู่ในความคิดของเรา
ครับ ครับ
เราจะทำตรงไหนใส่ตรงไหน
เราก็เสริมเสริมเติมไปโยมช่วยกัน
<laughs>
โยมก็มาบริจาคต้นไม้บอนไซ
ครับ ต้นไม้ด้วยครับต้นไม้ก็ต้อง
หิน หินนี่โยมก็เอามา ครับ
ครับ
แต่พอดียังไม่ทันได้เสร็จ
เออ ครับ
ก็จะเอาหินมาตั้งไปอีก
เออ <laughs> ครับเออ
ช่วงกว้างสวัสดีครับ
ครับสวยสวยงามมากครับทีนี้
ครับ
ถ้าว่าญาติโยมที่เขาดูในคลิปคลิปนี้อยากจะรู้จักกับพระอาจารย์
ก็
มี มาดูที่นี่ที่วัด
ครับ
ชื่อว่าวัด
วัดเขาถ้ำกลวยครับ
พระธรรมกลวย
ตำบลเขาแล้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ตำบลเขาแหล ราชบุรีครับพระอาจารย์มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมฮะ
อ่า
พระอาจารย์ว่าถ้าจะสนใจก็จิ้มพิกัดปักหมุดมาที่วัดนี้ได้เลยในในเข้ามาใน
ครับ ครับ
Google Map
ครับ
เข้ามาที่นี่ได้เลยเนาะเพราะที่นี่จะได้ไม่เห็นของจริง
ครับผม ครับ
ถ้าพูดคุยในโทรศัพท์ว่าดูในคลิปก็อาจจะไม่ได้เห็นของจริง
ครับ
มาที่นี่ได้เห็นของจริงมันได้มาพบกับพระอาจารย์ด้วย
อันนี้เอาไว้เด็กๆเล่นน้ำ
ครับ มีมีสระน้ำเล่นน้ำด้วยมีปลาเมื่อกี้ถ่ายแล้วเนาะปลาที่ตอดปลาตอดสำหรับ
มีสระ ตอดเท้า
ต่อเท้าครับครับก็ขอขอบคุณมากครับพระอาจารย์ครับนมัสการครับสาธุ
ครับขอบคุณครับ โลกจ้ะ หาย
ถ่ายเป็นไรบ้าง ไม่เป็นไร
ครับพระที่มี แนวคิดดีๆก็ไม่หยุดนิ่งนะสร้างพัฒนา ให้วัดวามีชีวิตชีวาขึ้นถ้าปล่อยร้าง
โยมกินน้ำ
รกร้างไปก็ จะเงียบเหงาเลยครับ